แหม น้องๆทวีธาภิเศกเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จริงๆนะครับดูอย่างการใช้อินเทอร์เน็ตก็ใช้ในทางที่ถูกต้องอีกด้วยแถมยังรวมตัวตั้งกลุ่มกันขึ้นมาแล้วเรียกตัวเองว่าลูกเสือไซเบอร์
พวกเรา Cyber Scout สอดส่องดูแล สืบหาข้อมูล แก้ไขภัยคุกคาม อินเทอร์เน็ต
ว้าวว้าวว้าวแม่อย่างนี้ต้องกดไลค์ให้ใจกันไปเลยแต่เอ๊ะว่าแต่ว่าน้องลูกเสือคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย
เฮ้ออยากปรึกษาเรื่องความรัก แต่ไม่รู้จะออนไลน์ถามใคร นี่ไง ชูรักชูรสแล้วปีเตอร์ครับ ผมสงสัยว่ารักครั้งแรกจะกลายเป็นรักครั้งสุดท้ายได้ไหมครับ